เกมิฟิเคชัน วิชาภูมิศาสตร์ เรื่องปัญหามลพิษที่เกิดจากมนุษย์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ตัวชี้วัด ส 5.3 ป 3/3 อธิบายเกี่ยวกับมลพิษและการก่อมลพิษโดยมนุษย์ จุดประสงค์ 1. นักเรียนอธิบายความหมายของมลพิษ และมลพิษที่เกิดจากมนุษย์ได้ 2. นักเรียนสามารถจำแนกประเภทของมลพิษที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ได้ 3. นักเรียนเห็นความสำคัญของมลพิษที่เกิดโดยมนุษย์ และผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อชุมชนของตนเอง กิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิคเกมิฟิเคชันร่วมกับวิธีการสอนแบบบรรยาย ขั้นตอนที่ 1 นำเข้าสู่บทเรียน 1. ครูเริ่มด้วยการตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความคิดนักเรียน เช่น นักเรียนรู้ไหมว่ามลพิษคืออะไร นักเรียนเคยเห็นขยะในแหล่งน้ำหรือฝุ่นในอากาศหรือไม่ 2. ครูและนักเรียนร่วมกันสนทนาโต้ตอบกัน 3. ครูชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนการสอนในคาบ นักเรียนที่มีส่วนร่วมในชั้นเรียนจะได้รับดาวผู้พิทักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งมี 4 ดาว ถ้าหากนักเรียนคนใดได้จำนวนดาวครบสามารถนำมาแลกของรางวัลจากครู เช่น อุปกรณ์การเรียนต่างๆ 4. ครูเปิดคลิปวิดีโอตัวอย่างมลพิษทางอากาศ คลิปวิดีโอ PM 2.5 5. เมื่อคลิปวิดีโอจบครูจึงถามนักเรียนว่า จากคลิปวิดีโอนักเรียนคิดว่าเป็นมลพิษทางใด ถ้านักเรียนที่ยกมือแล้วตอบถูกจึงได้ดาวที่ 1 คือดาวความรู้รอบตัว 6. ครูอธิบายรายละเอียดเสริมจากคลิปวิดีโอ และมีการเชื่อมโยงคำตอบของนักเรียน เพื่อเข้าเนื้อหาในบทเรียน ขั้นตอนที่ 2 เนื้อหา ครูจึงถามนักเรียนว่านักเรียนคิดว่ามลพิษมีกี่ประเภท ซึ่งคนที่ยกมือตอบก็จะได้ดาวดวงที่ 2 คือดาวนักสำรวจมลพิษ 8. มลพิษมีประเภทอะไรบ้าง ซึ่งคนที่ยกมือตอบถูกจะได้ดาวดวงที่ 3 คือดาวนักสืบมลพิษ 9. ครูสอนเนื้อหาในบทเรียน คือ 1. ความหมายของมลพิษ 2. มลพิษสามารถแบ่งเป็น 4 ประเภท คือ มลพิษทางดิน อากาศ และเสียง 3. สาเหตุของมลพิษทางดิน น้ำ อากาศ และเสียง ผลกระทบของมลพิษทางดิน น้ำ อากาศ และเสียง 10 ครูแจกใบงานเรื่องปัญหามลพิษที่เกิดจากมนุษย์ ให้นักเรียนทุกคนลงมือทำ 11 นักเรียนที่ทำใบงานเสร็จแล้วจะได้ดาวดวงที่ 4 คือดาวความขยัน ขั้นตอนที่ 3 สรุปและสะท้อนจากการเรียนรู้ 12 ครูและนักเรียนร่วมกันสนทนาความรู้เรื่องปัญหามลพิษที่เกิดจากมนุษย์ 13 นักเรียนนำใบงานมาส่งพร้อมกับแปะดาวที่ได้ใส่บนใบงานของตนเอง หากนักเรียนคนใดที่มีจำนวนดาวครบ 4 ดวง จะสามารถนำมาแลกรางวัลจากครูได้ สรุปคือดาวผู้พิทักษ์สิ่งแวดล้อมจะมีทั้งหมด 4 ดาว คือ 1. ดาวความรู้ทั่วไป 2. ดาวนักสำรวจมลพิษ 3. ดาวนักสืบมลพิษ 4. ดาวความขยัน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ